เฮือนเขาเจ้างามดีเนาะ มาลงมาเศร้าโฮมกันฮ้อนโพด บ่เป็นหยังดอกอยู่นั่น โอ้เฮือนเขาเจ้า นี่ดีเนาะ ตัวนี้ก็ยังใส่อยู่เอิ้นลองเนาะ
แม่นเป็นร่อง
ไปย่างไปย่างไปเล่นจังหน่อย ไปน้ำจะหาถ้าพูดน้ำจะหาได้เนาะ โอ้อยากบ่มีพลิส
เอ้ยลุง
มีพลิส
ไปย้ายบ้าน มาอิน
ไปย่างไป เขาเจ้าไปให้ไปหน้าเบิดนะ ตัวนี้น้องเอิ้นหมากหยังนี่หมากกันนะ
มาโขกนะ
หมากพุกเนาะ
แม่
เอิ้นคือทางลาวอยู่หมากพุกหมากส้มโอนะไทยเอิ้นหมากส้มโอ
โอ้นะ
เงื่อนเขาเจ้าใหญ่ดีเนาะ ย่างไปเบิ่งน้ำมันไป อันนี้แม่นสายน้ำตัวนี้เนาะเพิ่นต่อมาแต่ภูพุ่นว่ะ แม่นบ่
แต่น้ำเอามาใส่นะ
เออน้ำเอาอยู่ภูมาใส่ น้ำจากห้า นี่ โอ้ยดีบ่อยู่ใกล้น้ำเนี่ย
เย็น
มันเย็นดี โอ้ยลุกเขาเจ้าหลายเว้ย เขาเจ้าเอาน้ำมาใส่สวนบ่
มาใส่นา
หน้าหม้องไหนนี่บ่มีหน้าเด้นั่นน่ะ
นี่อยู่นี่เด้ แต่หน้าแล้วก็เฮ็ดหนองเลย
โอ้พุ่นน่ะ
หนองอีก
ลุก ตัวควายไหมอยู่พุ่นไหม ไปดู ฮ้อนพุ่นเว้ยเศร้าก่อน เศร้า
โอ้เย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
เย็นดีว่ะ เศร้ามีแห้งอยู่นี่ก่อน เย็นสบายดีเว้ย อยู่นี่ หน่อไม้ เอ๊ะหน่อไม้บ่อึดตัวนี้เนาะ
อันนี้แล้วก็เอิ้นว่าไม้เกินนะ
ไม้เกิน
อยู่นี่เขาเอิ้นไม้เกิน
ไม้เกิน
ก็คือไม้ไผ่นั่นละแต่ไม้ไผ่มันบางกว่านี่หน่อยนึงเขาเอิ้นว่าไม้ไผ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าไม้เกิน
ไม้เกิน โอ้อันนี้เพิ่งแปลงใหม่เพิ่งเฮ็ดใหม่เลยเนี่ย ธรรมศาสตร์ดีขนาดเลย โอ้ ธรรมศาสตร์ดีขนาดเลย ดูนะ นี่ ลูกหลายครับเลยอยู่นี่นะ ดูนะ โอ้ลูกหลาย งามคักเลย ควายก็หลายเนาะ เพิ่นสิเลี้ยงควายแล้วก็มีลูก มีลูกนี่ตามสายน้ำบักหลายๆเลยนะ เห็นบ่ สิตากน้ำ โอ้เขาเจ้าดำนา บรรยากาศนี่คักเลยนะ คนไทยคนลาวเฮานี่ เฮ็ดนาเก่ง นี่เฮือนคนไตเนาะเฮือนอยู่ละหน้าก็อยู่หลังเฮือนเลย บรรยากาศดีแท้ๆเลย <laughs> สบายดี ทำหน้าเนาะ จุบเอาหน้านี่นะ น้ำจะห้า
มันจะห้าม
บ่มีปลาบ่
นี่เลย
ปลาไหม ปลาหลายก่อ
ได้
ที่สิมีหอยนกเอ้อยู่เนาะ
ให้นกเอหอยนกอ่ะ
โอ้
หอยนก
หอยนกก็สิหอยตัวบางน้อยๆได้จังซี่เด้ นี่ก็เอิ้นหอยนกเด้
หอยนก
ที่หอยนกคือสิมีลายอยู่นะ
ตกเด้
เอ้อยู่นี่เด้อันนี้คือเอิ้นหอยนกเด้
โอ้หอยอันนี้
หอยนี่
มันน้อยโพดนะ
โอ้นี่คือสิแซ่บกว่าหอยนี่เด้
แซ่บป่ะ
แซ่บกว่า หอยนี่คือ
ปลาห้อยห้อยปลอมปลอมห้อยคำ
หอยหน้า
ห้อยหนาห้อยคำ
เออ
อันนี้เอิ้นหอยนก
หอยปอมๆหอยนา
ลาย
นี่หอยนกลายเนาะ
คุณเนี่ยมันนี่น้องเอ็มติ่งออกบอก
ฝนตกฝนตก
ไปกวงโฟนได้
น้องเอ็มติ่งคนเอ็มติ่งออกเลย
เมื่อคืนฝนเมื่อวานฝนตก
มันว่าที่เธอดี
น้ำมันขุ่น
น้ำคุณ
ป่าข้างล่าง
พวกปลาสิเอเนาะ
เอใคร น้ำห้อนเฮงกระเด็ดน้ำห้อนเฮงน้ำมีห้อนอ่ะตายเม็ดอ่ะ
โอ้มันตายมันฮ้อน มันตายอยู่บ่วะมันก็มีหินอยู่วะ
ที่ตายอยู่เนาะ <laughs> นั่นเอ็นได้ยังตายเลยเนาะ
น้ำห้อนเฮงได้
นี่ว่าอยู่นี่ก็น้ำยังฮ้อนเลยเนาะเอ้ย
อยู่น้ำต้มเนี่ย
อยู่นี่น้ำก็ฮ้อนเด้แต่กี้มันบ่เป็นดอกจังซี่ บ่เป็นแนวนี้
เนาะมันสิตายปลามันก็สิโง่เถอะวะ หึ คุณน่ะ
แดด
อันนี้บ้านหยังบ้านเฮาอ่ะ
บ้านเฮา
เฮา
บ้านเฮา
ไทยแทงเนาะ
ไทแทง
ไทแทง
ไทแทงแล้วอันนี้อ่ะ
ไทแทงแล้วอันนี้นะ คือเว้าได้เนาะ <laughs>
เว้าได้เต้
บอกความเล่าวก็ได้เนาะ
ความลาวก็ได้
ความไต้ก็ได้ความลาวก็ได้
ตายก็อยู่ ตังยับลาวเด้
ยับลาว อยู่ตั้งกะลือ
ยับลาวยับตังหนองเฮ็ด
โอ้อยู่ทางหนองแฮดพุ่นน่ะ
นี่คือ vietnam ค่ะอยู่ยับหนองเฮ็ด
โอ้ยอยู่เคอร์หนองแฮด
อยู่เคอหนองแฮด
ไปหนองเฮ็ดอันอย่างตีนไปโบยดอกอ่ะ
เฮ้ย
อย่างตีนอยู่บ้านหันไปหนองเฮ็ดไปโบยดอก
บ้านหนองแย่ฮู้จักบ้านหนองแย่บ่
ผู้ลำบ้านหนองแย่ถึงอยู่นอกเอี้ย
บ้านหนองแย่นั่นบ้านไทยข้างเนาะ
ไทยข้าง
เออ เมืองแสนน่ะบ้านไทยเมือง
เส้นไทยเมือง
ไทยเมืองคือย่อวะเอิ้นย่อวะ
ไทแท่งก็มีเลย
ไทยแท้งก็มีอยู่เมืองอยู่เมืองแสน
ไทแท่งอยู่เพียงโพ
โอ้ยเพียงโพ
ไทยก็มี
ไตหลายไตเนาะ ไตแถงไทยคังไตเมย ไตเมือง
ไตเมยบ่จังเอ็นติ่งเนาะ
ไตเมยนี่บ้านหน้ากลางในบ้านไตเมย
เออไม่เอ็นติ่งอ่ะ
น้ำจะห้า ปลายังตายเนาะมันฮ้อนปะนั่นนะ
ตั้งพวกบ่ตายบ่นี่จัง
บ่เป๊ะเลยวะ
นี่
บ่ตาย
เล่นกา vietnam มันล็อกความหัน เนาะ
หน้าหนอเดี๋ยวนี้ว่ายังฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเฮงน้ำฮ้อนคือน้ำฮ้อนน้ำต้มนี่
มันห้วยแต่สดาฮ้อนเนาะ
ไปหาถุงมือก่อนบ่ได้ดอกฮ้อนพด
อีฮ้อนอยู่เด้
ฮ้อนนั่นเห็นบ่นี่
มัน
มันสิเริ่มดำแล้วนะ มันสิแดงมันแดง
ไปสิบ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามาเบิ่งเห็นฮ้อนอยู่
เออฮ้อนอยู่มันฮ้อนหลาย ฮ้อนเฮาก็นั่ง ให้นั่งกินน้ำก่อนนะ ต้องฝ่าไปแรงๆก็ได้ แรงๆมันจังบ่ฮ้อน โอ้ต้นข้อนี่เอเนาะ
เย็นเนาะมีต้นข้อนี่
มีต้นข้อนี่เย็นขนาดเลยนะ เขาเจ้าบ่ใส่มุ้งข้อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บ่ใส่ข้อมุ้งแล้วเนาะ บ่มุ้งข้อเฮือนน่ะ
บ่มุ้ง
ข้อเอเนาะ
มุ้งข้อสิเย็นน่ะบ่
เย็นน่ะนะมุ้งข้อน่ะ
มันบ่มุ้งเนาะ
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ฮ้อนแท้ไม่ยังเห็นเลย
เออ
แท้บ่
ทักเลยเขาทักเลย
เจ้า
ทักสบายดีบ่
สบายดี <laughs> เงี้ยลาว
ไอ้ลาวเด้ ไอ้ลาว
เออ
พูดแต่สบายดีดอกบัว
บ่มุงข้อเนาะบ่มุงก้อ
บ่มุงแหละ มุงไหวหรอ
มุงก้อน่าจะเย็นน่ะเนาะ
เย็นแต่
เนาะ
บ่ได้มุงท่าแต่กี่มาเลย
แต่กี้เลยมุงเนาะ
เอ้หุ่นเฮาก่อให้บ่ได้มุง
เออ
มุงโปโลยานี่ละมุงไหวนี่
เออ
มุงดินอยู่
มุงตัวนี้สิเย็น
เย็นแต่บ่
ตัวนี้ร้อน
บนหัว
ตัวนั้นน่ะมุงก้อนี่ได้กี่ปีมุงตัวหนึ่งนี่
บามุงก่อมุงเฮาดีเฮาที่เฉยไหลหกเกือบ6 ปี
ได้6 ปีมุงทีนี่เนาะ
คือหันดอก
มุงที10 ปีก็ได้นะว่าน่ะ
อันบาให้ไรลี่จะเกิด10 ปีประมาณนี้
เออ
พาติมุงห้าง
ตัวมุงดินขอนี่ก็มุงเทื่อเดียวเนาะวันนี้เนาะ <laughs> นุ่งได้โดน
อยู่เล่ามานี่
เออโอ้ โอ้ยฮ้อนแท้วะฮ้อนเนาะ
ห่อนแต่ ใกล้นี่ยังเพียนชุ่นให้ ช่องสามมือก่อนนั่นโว้บุญเมื่อย น้ำจีสิบาทจีบุญเมื่อย
โอ้ฮ้อนฮ้อนหลาย ฮ้อนบ่ฝนเนาะ
บ่ฝน
บ่ฝน
ฝนเอโล
ตัวนี้ร่องนี่ยังต่ำอยู่ว่ะนี่ร่องนี่ ต่ำอยู่ว่ะ
ยังต่ำบ่
เป็นยังจำบ่มีเข่า
ยังบ่มีเข่าเนาะ
บ่มีเข่า
นี่เขาน้าเม็ดเนาะยังอยู่ไทยบ่
ไอ้ข้าวหน้าเอไฮ
ให้ก็มีเนาะ
ไทยเปียง
ไฮก็มีเฮือนเรามีเฮือนก็ไปเอง
โอ้
ต่อชื่อที่เขาตั้งลาวเอามาบ่ตั้งอุ่นเอามา
เออ
เขาตั้งมีมา
เขาทั้งลาวก็เอามาเนาะ
อามาเอ
ทั้งเสียงขวางพุ่นเนาะ
เตรียมน้ำเขาแต่อี
เจ้า
ทางลาว
เขาไก่น้อย
เจ๊
จำเจียวปลาปั๊ม
เขาไก่น้อยกินกับแจ่วปลาบ้ำ
อันมีปมอยู่ดอก
เออ
มีปมดีที่เขาว่า
เออมันป้อมเม็ดมันป้อม ไปเอาไปเด้อไม่เท่าเด้อ
ไปก่อนเนอะ
แฟนเนอร์
เจ้าเจ้า <laughs> ไป โอ้ยฮ้อนแท้
ห่อนเตะห่อนวา ห่อนเตะห่อนวา
ถ้าไปหาแวะอาหารไปหาซื้อถุงมือก่อน
พวกแต่ละหอดเสียงเหล็กมาหาซื้อ
เออ เป็นอยู่เสียงหลีบคือสิมีเนาะ
จริงๆ
บ่ใส่ถุงมือนี่ตายว่ะฮ้อนโพดว่ะ
คือห่อนพี่เด้ คิดเรา
แดดบ่หลายปานใดเด้อแต่ว่ามันเอา
พูดอีกแล้ว
นี่เด้ทางลง เถอะ
แต่ตอนนี้เขากวาดเขาเป็นกวาดต้องสีจังสีจังสี เห็นบอก
เขาหยอดตัวนั้นน่ะ
เขาหยอดวะ
เออหยอดเข้า บ่ได้ดำหยอดเอา โอ้หยอดเอาเนาะ หยอดเข้า
ไทยกับมีวะ
ใช่เขาบ่ได้หยอดเปียกแบบนี้นะหยอดแห้งนะ
อ๋อ แห้งเลย
เขาบ่หว่านเนาะเขาหยอดเอาเนาะ มา พาไปเบิ่งไป แต่นี้ละข้าวหนึ่ง เขาเจ้าหยอดเอา หยอดเข้า
อันนี้เป็นหอยน้ำให้เลยน้ำให้เลยรอดอ่ะ อันนี้เป็นหอยว่านให้เลยน้ำให้เลยรอด
แจ้วเนาะแจ้วเอา แจ้วบ่เดือดแจ้ว
Leo ở đâu đây có nơi đơn trả năm á
บ่ดำเนาะ โอ้
Leo đâu.
แจ้วเอา
พูดบ่
ไปตั้งผู้สาวพุ่น
เดียวนะคือภาษาเวียดนะเดียวคือสิปลูกนะ
แย่วบ่
เดียวมันปลูก เดียวมัน
เออไปย่างพุ่นย่างพุ่นย่างพุ่น นะ พวกตอนนั่นน่ะไทเมืองแท้ๆว่ะ
ถ้ามันธรรมดาน่ะคนไทยแทงนั่นมันออกมันกับโหเบาไทยเมืองใดเด้
มันบ่ต่างกันนะไทแถงกับไทเมืองเว้าคือเดียวนะ
ต่างอยู่ ต่างสำเนียงเด้
เนาะ
ยังที่ยังบ่ฟังเรานะบ่ฟัง
มาฟังมันบ่ทันฮู้เนาะ
ฟังหูมันบ่ค่อยได้ยิน
มันมีหลาย เขาเจ้าหยอดเขาเจ้าบ่ได้ เขาก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเป็นฮู้เนาะ หยอดลงซื่อๆนี่นะ
ซ้ำนี่เนาะ
เออหยอดแบบ
มันสิล่มง่ายบ่
เออเขาเจ้าคือบ่เฮ็ดอันเอามือจุ่มจุ่มจุ่มลงไปว่ะ
คือสิมันสิล่มบ่
ล่มแล้วว่ะ
เขาสิว่าล่มเนาะ
เออ มันก็ซ้ำวานเอาแหละแต่ว่า
เอา แต่ตัวนี้ใส่แต่ได้แทงแล้วในไทยเมืองคือผมมี
เออ แซวแซวเอา โอ้แม่นอีหยังเนาะเนี่ยเนาะ
ฝา
ปลาเนาะ ไปปลาใส่เกลือบูดไว้
นี่เขาเรียกว่าหยัง
เป็น
นี่เอิ้นว่า เป้หรือกระติบนะ
ตัวเปเนาะ
ไอ้พี่ซ้ำนี่คือสิไทแทงเขาใส่แต่ไทยเมืองเขาใส่ ทางไหนทางนี้
โอ้แซวเอาเนาะแซวเอาเนาะบ่ดำเนาะ
บ่ดำแน่
แซวเอาบ่ดำเนาะ อันไหน
บ่ฮู้นะบ่ยิน ไทเมืองไหนแล้วไทแทงนะ
แซวเอา
ไทแทงไปไทเมือง
ไทเมืองเนาะอยู่นี่เนาะ
ไทแทงเหรอ
ไทแทง
ไทแทง
โอ้
บ้านไทแทงมาบ้านนี้อ่ะ
บ้านเลอ
ปล่อยลอยปล่อยลอย
บ้านปอยลอย
แล้วคือเสียนั่นนะเห็นนั่นเป็นได้แทงนะ
บ้านปอยลอย
ประมาณสี่
บ้านซี
ก็ตัวนะ
เขาเอาเล่นนะเอาหยอกนะ แม่นะบ้านซีนะ เออ
อีหยัง สี่เลย
<laughs> บ้านซีคนนี่วะ
อ๋อ
<laughs> บ้าน <laughs> บ้านนี้บ้านซี
บ้านเลอบ้านเลอ
โอ้แซวเอาเนาะแซวเอาเนาะบ่ดำ
เฮ้ยบ้านนี้แม่นต่อใต้ไทยเม็ดเหรอวะ
แซวเอา หยอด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 เป็นหยอมเป็นหยอม
บอกขึ้นทีวีเลยเอาขึ้นทีวีเลย
เออ แซวเนาะแซว อ๋อ
อยู่ไทยอยู่ไทยอยู่
<laughs>
อยู่เขาบอกว่าอยู่กินง่ายยามนะ
สิกินง่ายจังม่วงสิอยู่ยาม <laughs> แซวเนาะแซวแซวแซวเอาบ่ดำเอา แซวหน้า
อันนี้เป็นห้องไอ้เซลนาเนี่ย ประจานล่มเนี่ยเจ๊จนเอ็นอันนี้อ่ะ ล่มบ่ ล่มบ่ในจะ เติบมันอม
บ่ยัดลงไปเนาะบ่ยัดลงไปเนาะ
บ่สเติบบ้านสล่มบ่ บ่ล่มวะ
เข้าตาม
โอ้เขาต่ำ
เขาต่ำเขาบ่สูงเนาะ กินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าวเช้าแล้ววะกินข้าวเช้าแล้วบ่ กินแล้วบ่ กินง่ายเนาะ
กี่เจอสิมือกี่ง่ายเชื่อ ก็หมดเนี่ยเราทากี่ง่ายจังคืนเลยเชื่อ
<laughs>
ได้
ไทยลาวไทยลาว เออไทยลาวไทยลาวแต่อยู่แต่ไทยลาน ไทยลานเนาะไทยลาน
ไทยลาน
เออ โอ้อยู่นี่เขาเจ้าบ่ดำมาเนาะบ้านโตบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะ
โอเค
เออ ไทยทางอื่นก็คือบ่เฮ็ดว่ะ
เอ๊ะนี่มันบางทีมันก็หวานบางทีมันก็ทั้งสี่นะ
นี่เขาเจ้าย่านเปลืองเนาะเขาเจ้าว่าน้ำมันเปลืองน่ะ
แม่
แล้วก็มันสิทีกันพร้อมเขาเจ้าก็เลยหยอดเอา อยู่ไทยเอิ้นหยอดเด้นี่ หยอดเข่า แต่ว่าแต่หยอดเข่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นหู้เด้ซักลงน้ำน่ะนะ น้ำน่ะจังหยอดแล้วก็ปิดน้ำปิด
น้ำพริกนะ
แล้วก็หยอดแล้วก็ปิดหู้มันน่ะ
เออเอิ้นว่ายอดวะ
หยอดเข่า
ต้นไทย
Quay phim mà anhเขาดีหรือ
เจ้า โอ้มาเซลเข่าเนาะ เซลเข่า
นั่นมาปี
ไปเซลเข่า นี่คือสิมาเซลไหม
ก็ขวกวะนะก็หวกวะก็ขวกอันนี้เอิ้น
ฮะ โอ้หวกหวก หวกหลายเว้ย เนาะ
ขวก
ทั้งหวกทั้งปลาล่ะ
ก็ขวก ขวกเขียดนะ
บ่มีปลาวะมีปลาบ่ มีแต่ขวกเนาะขวกหลาย
อันนี้ไปบ้านได้ไทยมั้งเลย แล้วมันคือว่ามันปากไตเมืองเจ้ะ
ไอ้ไข่ไม่เหรอ
เมืองบ่แม่นไทยบ่แม่นได้เมือง บ่แล้วไปป้ามันปากในเมืองก่อนเลย
โอ้จาอะไร
จะได้อยู่บ่
จ้าได้
ก็จะเบาได้อยู่ไทยเมืองอยู่เบาไทยเมืองอยู่
เว้าได้ เว้าตั้งแต่ตั้งเมืองไทยแทงเนาะ
เออ อะไรก็
คือบ่ดำเอา คือบ่ดำ
ทำไมเอเลือบ่ดำบ่ดำเอา
เดียวหรอบ่เอ๊ะ เดียวเดียวต้อง
เอเลือบ่ดำเอาเจ้ะเอเลือบ่ดำเอา
บ่ดำเอาน่ะ
อยู่นี่เปิ้นบ่ดำวะ
ฮะ
อยู่นี่เปิ้นบ่ดำวะ
เดียวนะ
เอา
ไปจ้างเอาเหรอดำ
มันสิจังซี่มันสิได้หลายกว่าเจ้ะ
โอ้มันสิได้เอกว่า
เป็นเอเหรอ
ที่นี่
เออ แซวเอาได้ดีกว่าดำแม่นบ่วะ
แม่นอยู่บ่เนาะบ่ฮู้นะ
แม่นเนาะเฮาว่าดำเอาสิดีกว่าน่ะ โอ้มีแต่คน
เอ๊ะมัน เสียแนวหลายกว่าเนาะ
เออมันเสียหลายมันเบิดหลายน่ะ
แม่น
เจ้าหยอด
เอ๊ะนั่นนี่คือสิเสียแนวเอกว่าเนาะ สิแนวเอละเอเหินบ่
เออ ละเอียด
เนาะ มันเสียแนวหลายแนวเอ
เห็นป้าอุ้นป้าเงอแล้วว่าไตเมือง ปากไตเมือง
โอ้โตปานะ ปานเดียว
ไตเมืองก็จะว่าเงอแล้วว่าไตเมือง เงอแล้วว่าไตเมืองเนี่ย ไอ้ปากไตเมือง
ตรงนี้ก็มี
ในเมืองก็มี ไปบ้านอื่นบ่
บ่อันนี้ก็มี
บ้านนี้ก็มีวะ
ไปเซอร์เนี่ยไปกินข้าวง่ายวะ
ไปโอ้ย
ไปห้วยเนี่ยเนาะ
มีง่ายแค่วะ
บ่ถามเพิ่นสิไปกินข้าวง่ายบ่นี่
โอ้
<laughs>
เมื่อกี้ก็เฮือนนะบ่
ไปกินเฮือนไผเฮือนมันเนาะ โอ้พุ่นน่ะ เจ้าแซวเขาแซวเขาแซวบ่แซวหรือเยว
เยี่ยว
เยวเขา เยวเขา
โยเล่นกับป่านั่นกี่วะ หากินง่ายเด้อ
<laughs>
เออเมื่อเลย
ที่บ้างเนี่ย
บ้านเลย
บ้านลอย
บ้านน้อย
มันลอยมันลอยหรือมันน้อย
บ้านลอย
มันลอย
บ้านลอยบ้านป้อยลอยนั่นวะ ตอนนั้นมาบ้านนี้
ไปลอยนี่แม่นอ่ะเหรอ
มีบางอัน
โอ้ผมมีฟัง
บ้านลอย
ไปละ
เห็นบอกเป็นแซวเขายอดเขานั่นแหละวะ แซวเขา
เมื่อเถย
เมื่อเด้อไปเด้อ เออ มาจะกินข้าวง่ายน้ำน่ะบ่ได้กินง่ายดอกน่ะ
ข้ากินข้าวง่ายแต่จานยังเหิงอยู่
เออ กินข้าวง่าย <laughs> ไป เออ
เจ็บน้ำ
ฮะเด้อ
ยินนะ
ถ้าเขาบ่ได้ยินน่ะ เอ้ย ไป
โม่
เอาก่อนเถอะ
เมื่อก่อนสิไปคุยเจ้า
อ่า
ไปคุยเจ้า
<laughs>
<laughs>
เราเมื่อกี้เล่นกินง่ายยำ
เออ
เอออะไรต้าวลงก่อน
กินง่ายไป
ต้าวลง
กินแรงกินง่ายยาม แม่นป่าปะวะหอยนะ
ตัวนี้เอิญยัง
ฮะ
ตัวนี้เนี่ย ก็ตัวโคกนะ
เย็น เย็น
เจียนปะโอ้
บ่เห็นมีโตมันว่าเย็น
มันอยู่ <laughs> มันก็บอกคืนนี่เลย
จักหลายโตวะ
ลายโต๊ะบ่
คือบ่ใส่ตัวนั้นนะบ่ใส่ตัวนั้นออกเนาะ
ฮะ บ่น้ำ
ที่น้ำเยอะ
เออไป ไป เอียนเอียนเอียน เอียนคือสิหลายอยู่
เอียน ตัวนี้ก็
ไอ้ ตัวนี้น้ำเลอนี่น้ำเลอ น้ำมันเด้อ น้ำโยน น้ำโยน โอ้ <laughs>
อยู่นี่เปิดว่าน้ำโยนวะ ลงเตอร์เปิดหอยน้ำห้างเนี่ย เออเนาะ
โมแม่น้ำห้างวะ
ก็เทียบต่างกันเนาะ
น้ำยม น้ำยม
น้ำโยมให้แล้วน้ำโยนน่ะ
น้ำโยนเนาะ
น้ำโยนนี่
น้ำโยน น้ำโยน
น้ำยน
โน้ปะ น้ำห้างญี่ปุ่นเนาะน้ำห้างเนาะ
นะห้างแล้วมัน
เออมันไหลไปคนละทางนะ
มันมีหวยมา
บ่นะมันเป็นห้วยเดียวนะแค่ห้วยเดียวบ่
บ่นะตัวนี้
ฮะ
แม่นห้วยเดียวกันบ่
ตัวนั้นนะ
เออ
น้ำห้างไปพุ่น
บ่มันยังลงกับมันเตอเนาะ
เออมันคนละอัน
เออ
ตัวนี้ไหลลงน้ำห้างวะแล้วไหลไปซบน้ำห้างวะ
เออ
อ่ะเด้อ
ง่าย
สิกินง่าย
เออ
ไปกินง่ายป่ะ
<laughs>
ป่ะ
Tương Dương.
องนี่อยู่ลาวเด้ องนี่เป็นคนลาวเด้
น้ำโยน น้ำโยน
โอ้โหเราเบี้ยแหละ เราสู้เลยจริงบ่
อันเดอร์ ว่ากันเด้อ
ง่ายจีเลย
ไป น้ำโยน
น้ำจุน
เออน้ำโยน โอ้เขาเจ้าเฮ็ดหน้าบ่ดำเนาะเฮาละว่าแต่ไถดำ แต่แซวเอา แยว แยวเอา บ่ได้ดำ
ที่ฟังเขาฟังนี่เนาะคือสิออกเป็นแซวเนาะ
เออ
แต่ว่า
ฟังออกว่าแซวๆนะ
แต่เขาเว้าซาๆเขาเป็นแจวเด้
แยวบ้านตัวเอิ้นหยังเอิ้นแยวคือกันวะ
บ่คือสิเอิ้นบ่เอิ้นแจวดอกคือสิเอิ้น
เอิ้นนะน้ำ
ก็บ่เอิ้นนำนะก็บ่มีแบบนี้ก็บ่เอิ้นแต่
เออบ่เอิ้นเนาะ
บ่เอิ้น
ตัวนี้เอิ้นแยว คุณ
แต่ว่าแยวนี่มันใส่ได้หมดได้เสีย นำหยัง
แยวนี่แปลว่าปลูกเนาะแม่นบ่
ปลูกอยู่
แยวเข่าปลูกเข่า
แม่นอยู่
ถ้าดำนะเอาต้นมัน ถ้าแยวนี่เอาเม็ดมันเนาะแม่นบ่
แม่น
ถ้าแยวนี่เอาเม็ดมัน
เออแม่นอยู่เด้แยวมันเอาเม็ดมัน
เออ แยวเอาเม็ด คุณ